สวัสดีครับผมสวัสดี แฟนๆชาวช่องท่องเที่ยวทุกท่านครับ เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับ กลับมาพบมาเจอกันเป็นประจำอย่างนี้เช่นเคย กับช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ เพื่อนำคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวตามภาษาเราครับ เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็จะนำเสนอสถานที่และบรรยากาศต่างๆ หลากหลายสไตล์นะครับ ที่ได้เดินทางออกท่องเที่ยวแล้วก็ทำคลิปมาลงช่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมเพื่อใครอยากจะมี plan ท่องเที่ยวก็ดูจากคลิปเราได้ครับ เพื่อเป็นการตอบสนองการ ท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะครับผมจะได้สะดวกสบายในการหาข้อมูลครับ ไปครับ วันนี้เราเดินทางอยู่กันที่จังหวัดตราดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมอะไรกันตามข้าพเจ้ามาเลย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมบรรยากาศของหาดบานชื่นนะครับตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับผม ตัวหาดบานชื่นนั้นก็เป็นหาดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดตราดนะครับ อีกที่หนึ่งเลยทีเดียว โดยที่การที่มาเที่ยวนั้นสะดวกสบายครับ ไม่ต้องข้ามเกาะไป ไม่ต้องนั่งเรือข้ามเกาะไปนะครับ อยู่ในฝั่งแผ่นดินใหญ่เลย ความสวยงามของชายหาดบานชื่นก็สวยงดงามมากครับผม มีความใสของน้ำทะเล เม็ดทรายเนื้อทรายละเอียดสีขาว ความยาวของชายหาดก็ราวๆประมาณ ห้า กิโลเมตรได้ครับ ชายหาดบานชื่นนะครับ เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างมาก ตัวหาดมีลักษณะเป็นแนวกว้าง ทอดตัวลงไปในท้องทะเลนะครับ ทรายละเอียดเป็นอย่างมาก เวลาย่ำเท้าลงพื้นทรายจะนุ่ม รู้สึกถึงความแน่นของเม็ดทรายครับ และน้ำทะเลที่ใสสะอาดสามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผม นักท่องเที่ยวรวมทั้งคนในพื้นที่ที่มาพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ก่อนเข้ามานี้จะมีทางแยกเลี้ยวขวามานะครับ ตรงปั๊มเชล ขับรถเข้ามาประมาณ สาม กิโลเมตร ก็จะถึงชายหาดบานชื่นนะครับ จะมีวงเวียนปลาโลมาอยู่นะครับ เมื่อเจอวงเวียนปลาโลมาตรงนี้นะครับ ก็วนขวานะครับ ออกเข้ามาได้เลยครับ แล้วขับรถไปอีกสัก หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึงชายหาดบานชื่นแล้วครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมบรรยากาศของชายหาดบานชื่นกัน แอดมินพาเที่ยวชมนะครับ ตอนนี้กำลังขับวนรอบตัวของปลาโลมาสามตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คก่อนเข้าหาดบานชื่น เป็นวงเวียนนะครับผม ก็ให้เพื่อนได้เห็นกันชัดๆเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวหาดบานชื่นกันครับเพื่อนๆ ก่อนจะออกไปชื่นชมชายหาดบริเวณหาดบานชื่นนะครับ เราก็แวะเข้าที่พักกันก่อน เรามาพักกันที่บ้านท้องอ่าวครับ บ้านนี้มีที่พักหลายรูปแบบนะครับ ก็สามารถดูได้ในเพจเลยครับผม ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลย เราเลือกบ้านที่พักได้สามท่านนะครับ ก็ราคา หนึ่งพัน บาท สามารถนอนได้สามท่านครับ ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาพอสมควรครับผม นอนได้สบายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวห้องกันครับเป็นอย่างไรครับ ที่พักก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับผม นอนได้ถึงสี่ท่านเลยนะครับ เขาจัดที่นอนไว้ให้สี่ท่านเลย แต่เรามากันสามคนก็นอนกันสามท่านนี่แหละครับ บรรยากาศก็ในห้องก็ปกติครับผม ถือว่าเหมาะสมนะครับกับราคา หนึ่งพัน บาทที่เราจองมา แล้วก็เดินทางมาพักที่นี่ครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศของในห้องกันไปเพลินๆก่อนนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราพาเดินชมบรรยากาศของตัวห้องกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นชายหาดกันสักหน่อยครับ มาถึงแล้วก็พาเพื่อนๆแวะดูชายหาดตรงที่เราพักบริเวณบ้านท้องอ่าวกันสักเล็กน้อยครับ ไปชมด้วยกันพร้อมๆกันเลยพอเราเก็บสัมภาระกันเข้าที่พักเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางออกมาสำรวจหาดบานชื่นกันหน่อยครับ ว่าเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากเลยนะครับ ซุ้มต่างๆก็สวยงดงามขึ้นนะครับผม และบริเวณชายหาดก็รู้สึกสะอาดขึ้นมากนะครับ ซุ้มแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งอาหารมานั่งทานได้นะครับ ซุ้มของร้านใครก็จะสั่งอาหารของร้านนั้นนะครับ สามารถเข้าไปนั่งสั่งอาหารทานได้เลย เดี๋ยวแอดมินก็จะแวะทานอาหารที่นี่แหละครับ วันนี้ที่มานี่ยังไม่ทานอาหารกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศของริมชายหาด พร้อมกับสั่งอาหารมาทานเพื่อเป็นการรองท้องไปก่อนนะครับผม มื้อค่ำนี้เรามีหมูกระทะมาทานนะครับ เดี๋ยวเราจะทานกันหน้าที่พักละครับ จากแยกที่มีขายอาหารกาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะครับ บริเวณนี้ความยาวก็ประมาณเป็นกิโลนะครับผม สามารถมาหาร้านดื่มกินนั่งชิลพบปะสังสรรค์กันได้เลยครับ หรือใครมานะครับผมแบบว่ามาแวะมาพักก็จองพื้นที่แบบนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องนอนพักแถวนี้ก็ได้นะครับ อาจจะแวะเข้ามาท่องเที่ยวเฉยๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ไม่ร้างแล้วนะครับ ตอนนั้นที่แอดมินมารู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุงได้ดีแล้วครับ สวยงดงามทีเดียว มีร้านอาหารติดริมทะเลบรรยากาศดีๆครับผม สามารถมานั่งดื่มกินกันได้สบายๆเลยครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงสุดหาดแล้วครับ ความยาวก็ประมาณครึ่งกิโลได้นะครับผม ยาวมาสุดชายหาดด้านนี้เลย ก็ต้องวนออกแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าที่พักก็ขอไปแวะทานอาหารกันสักเล็กน้อยครับ อย่างนี้นะครับคือซุ้มที่เราจะมานั่งทานอาหารกัน สามารถจับจองซุ้มกัน แล้วก็สั่งอาหารร้านที่เป็นเจ้าของซุ้มกันได้เลยนะครับ นั่งทานอาหารง่ายๆกันริมทะเลแหละครับผม สั่งไปกะเพราเนื้อนะครับ สองจาน แล้วก็มีหมูคั่วพริกเกลือกับเพราทะเลจานหนึ่งนะครับ รวมถึงไข่ดาวด้วยนะครับ สามฟอง ก็ตก ห้าร้อยกว่าบาทครับ การมาสั่งอาหารทานที่หาดบานชื่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เมนูต่างๆมีป้ายราคาแปะอย่างชัดเจนนะครับผม ใครคิดว่าอันไหนแพงก็ไม่ต้องไปสั่งครับ สั่งได้ตามที่เราอยากจะทานเลยครับผม ตามราคาที่เราเหมาะสมนะครับผม หรือว่าใครอยากจะเที่ยวแค่ชายหาด และต้องการทานเข้ามาก่อน คิดว่าด้านนอกราคาจะย่อมเยาวกว่าก็ตามสบายเลยครับ ตามสะดวกเลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ หาดบานชื่นที่นี่ก็ถือว่าวิวทะเลสวยงดงามครับ หาดทรายนุ่มนะครับผม สามารถมาเที่ยวเล่นเล่นน้ำกันเพลิดเพลินแล้วครับผม แอดมินก็เล่นน้ำกันตั้งแต่บ่ายแก่ๆยันค่ำมืดเลยครับผม สนุกมากเลยครับ หรือหากใครพาครอบครัวมาเที่ยวชมนะครับ ที่นี่ดีทีเดียวครับ เอาละครับเพื่อนๆก็อธิบายความงดงามของหาดบานชื่นให้เพื่อนๆรับฟังมาพอสังเขปนะครับผม เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศของซันเซ็ตนะครับ หรือพระอาทิตย์ตกน้ำไปด้วยกันนะครับ พระอาทิตย์ตกไปในทะเลเลยครับผม ไปพร้อมๆกันนะครับ ปล่อยเพื่อนๆชมบรรยากาศพร้อมกับฟังเสียงดนตรีเบาๆคอไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นชายหาดที่เงียบสงบดีนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ ก็เที่ยวสนุกครับผม ชื่นชมกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่นะครับผม ก็เดินทางมาถึงช่วงเช้าของอีกวันแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านบนกันบ้างครับด้านติดถนนนะครับผมมีทางเดินยาวไอ้ทางรถยาวไปเลยนะครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ก็ออกมาเดินเล่นออกกำลังกายก็มีความสุขดีนะครับผมสดชื่นดี นู่นนะครับเห็นไกลๆอยู่นู่นก็คือภูเขาที่กั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรนะครับประเทศกัมพูชานั่นเองบริเวณหาดบานชื่นบริเวณแถวนี้นะครับผมก็จะติดกับเขตชายแดนของประเทศกัมพูชานะครับก็จะมีลูกจ้างหรือว่าพ่อค้าแม่ขายที่เป็นชาวกัมพูชาบ้างนะครับผมก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับหากใครมาเที่ยวชมก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับเขาพูดภาษาไทยได้แน่นอนครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับออกมาเดินสูดอากาศบรรยากาศบริสุทธิ์แบบนี้เที่ยวชมเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับผม ตามมารับชมด้วยกันครับ และนี่ก็เป็นบริเวณชายหาดบานชื่นยามเช้านะครับแอดมินมาสัมผัสกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับ ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับวันนี้พาเที่ยวกันที่จังหวัดตราดนะครับชายหาดบานชื่นสวยงดงามเพียงใดครับหากใครต้องการตามรอยมาท่องเที่ยวก็ปักหมุด ตั้ง จี พี เอส กันมาได้เลยครับผมไม่หลงแน่นอนเลือกที่พักที่คุณชอบแล้วก็มาพักผ่อนพาครอบครัวมาพักผ่อนได้เลยครับไม่ต้องข้ามไปเกาะให้เสียเวลาครับผมมาเที่ยวชมบรรยากาศแบบนี้ก็สะดวกสบายอยู่เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละครับผมพอถึงเวลาอันสมควรที่ต้องลาเพื่อนๆกันไปแล้วนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องหน่อยนะครับผมวันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็แนะนำหาดบานชื่นให้เพื่อนๆรู้จักกันพอสังเขปแล้วครับผมเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ววันนี้ก็ขอจรรีกล่าวคำร่ำลาบอกลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงครับ ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนบ๊ายบายครับผม